อีกหนึ่งกิจกรรมในวันวาเลนไทน์ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะเอาพอพูดชื่อเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็ต้องน้องเอวา
ค่ะ
นะคะเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะจัดกิจกรรม Happy Birthday น้องเอวาพี่ลูน่าอายุครบสี่ขวบค่ะ สำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนโดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดกิจกรรมรับวาเลนไทน์ Happy Birthday น้องเอวาพี่ลูน่าเสือโคร่งทองสองพี่น้องสายแบ๊วซึ่งจะมีอายุครบสี่ขวบในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ค่ะโดยได้มีการจัดเค้กเนื้อไส้ฟักทองและตกแต่งสถานที่ด้วยกิ่งไม้ใบไม้ให้มีความเป็นธรรมชาติเสริมสร้างพฤติกรรมสัตว์ให้เกิดพฤติกรรมตามสัญชาตญาณในธรรมชาตินอกจากนี้ค่ะยังมีการเขียนคำอวยพรวันเกิดและมอบพาสปอร์ตประจำตัวสัญชาติเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีให้น้องเอวาและพี่ลูน่าเป็นของขวัญวันเกิดอีกด้วยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะ มีพาสปอร์ตด้วยนะ
อืม ใช
ทางนี้เสือโคร่งสีทองเป็นสัตว์ที่ติดอันดับสัตว์หายากที่สุดในโลกด้วยนะคะคุณผู้ชม
่
เพราะว่ามีสีที่เกิดจากยีนด้อยที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสีของขนบนร่างกายเช่นเดียวกับเสือสีขาว และพบเพียง ห้าสิบ ตัวในโลกค่ะ เฉพาะในสวนสัตว์และศูนย์ขยายพันธุ์ทั่วโลกเท่านั้น ไม่พบในธรรมชาติ โดยประชาชนสามารถร่วม Happy Birthday น้องเอวา พี่ลูน่า ได้ที่อาคารอาณาจักรเสือเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปได้เลยนะคะ
อืม
โอ้โห บรรยากาศน้องๆ